เขาให้เขย่าไม่ได้ให้ดูด นี่ เออเขาให้เขย่า ไอ้ <laughs> โอ้ย
อมเหมือนเดิม
อ้าวมัมมัม มันไม่ใช่มัมมัม
ให้จับดีๆ
ไม่เอา ไม่เอาค่ะ
มีของเล่นใหม่แล้วไม่เอาละ
เดี๋ยว มันดูดยีราฟอยู่
เอ้าตาทำอะไร เสียงดัง เสียงดังจังเลย <laughs> กินไก่ยายไปแย่งลูกเอ้า
มันแหลม
เออเขารู้อยู่หรอก เวลาให้เขาแล้วอย่าไปแย่งเขาแบบนั้น
อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะเออกำคอเลยอ่ะ
เขี่ยดูก่อนเออเออกินไก่โอ้ย
เออเออ ไงล่ะ เออ เอาหัวเอาโห
โอ้อมหัวไก่แล้ว
โอ้ ถอนขนยังอ่ะลูก ฮะ ถอนขนไก่โอกยัง โอ้
<laughs> ยิ้มหวาน
อร่อยไหม
อันนี้อร่อยกว่าเหรอ
เออยำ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  มันเล็กกว่าค่ะเข้าปากได้ง่ายกว่า ใช่ไหม ใช่ไหม ไอ้หัวไก่มันใหญ่ค่ะ เออ เออ
ไหนจกอยู่ไหนจกอยู่ไหน ไหนจกอยู่ไหน ไหน มองหาจกเดี๋ยวก็หงายท้องหรอก
มองหาจกละ มองหาจกละ
เฮ้ยจกไปไหนวะ
จกอยู่ไหน
ไหนจกอยู่ไหนจกทำเสียงไง ไหนจกอยู่ไหนจกทำเสียงไง
จกอยู่ไหนลูก
ไหน ตกอยู่หรือเปล่า
จกอยู่ไหน อยู่นี่นี่มีไหมมีไหมอยู่นี่มีไหม
<laughs>
ไปไหนแล้ววะจก โอ้จกไปไหนละ